เวลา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 ฮะเวลามึงไม่กลัวเลยเหรอเพื่อน
I shall select a new target.
เอ้ยเป็นไงเซตตีเร็วผมบอกเลย ได้อยู่นะเราเนี่ย ไปหมดแล้วเหรอ
I expect this
ขอสักทีได้ไหมเอ้ยเละ เละเป็นขี้เอาแล้วกูหลุดมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอ้ามามึงก็ได้มามึงก็ได้มาแล้วมึงบินมาทำไมฮะมึงบินมาให้กูตีทำไมกูงงมากไอ้เหี้ย โคตรโง่แล้วมันมันบินมาให้เราตีเฉยเลย เอ้าอะไรของมึงเนี่ย มึงง่วงหรือเปล่าเฮ้ย ที่อะไรของมึงวะ อ่ะเอาดิเอาดิอ่ะมาโอ้โห Amazing แล้ว เห็นไหมตอนแรกอาจจะดูง่อยๆนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนเราจัดการให้ เอามาละไอรอนแมน นะขอให้บวกขอให้บวกแค่นั้นแหละอย่าหนีเป็นไงมาทำไม มากูลองกับมึงบ้างดิมาไอ้นี่ไอ้นี่โดนไม่รอดหรอกบอกเลยไม่รอดหรอก ฉายาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยสี่ฉายาฮะเอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Marvel Super War สำหรับวันนี้ผมจะเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าวิชันนะซึ่งวิชันเป็นฮีโร่ที่อ่ะเน้นโจมตีรุนแรงนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยยืนป่ากันนะแต่ผมจะมาเล่นป่า แล้วก็จะไม่เน้นโจมตีรุนแรงผมจะมาเป็นเซตตีเร็วฟาร์มป่าเออเอาดิ ลองดูดิว่ามันจะ work หรือเปล่านะซึ่ง ผมก็เคยลองเล่นแล้วกับ bot เออทุกทุกตากูก็ลองเล่นแต่กับ bot นั่นแหละไม่รู้จะไปเล่นกับคนได้ยังไงเนาะเนี่ย แล้วก็ลองเล่นกับ bot มัน work มันก็ต้อง work อยู่แล้วแหละ bot ไอ้เหี้ยถ้ามึงเล่นกับ bot แล้วมึงแพ้กูไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะแต่ว่าคือ นี่เราไปลองมาแล้วกับ bot มัน work อ่ะเราเราก็สันนิษฐานว่าถ้ากับคนมันก็น่าจะ work เหมือนกันนะเราก็มาลองดูฮะมันจะ work หรือเปล่า นะเพราะว่าวิชั่นเนี่ย อืม
I expect
มันเป็นการอะไรที่ผิดผีมากนะวิชั่นแล้วเสือกตีเร็วนะมันต้องตีแรงเว้ยวิชั่นเว้ย นะมันถึงจะไป combo กับ skill สองกับ skill ulti นะ มันถึงจะเป็น combo กันแต่ว่านี่คือแบบ อืม มามันมันมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการออกของเราหรอกการที่จะชนะหรือไม่ชนะนะฮะ แต่ว่าผมมาออกให้ดูเฉยๆนะฮะว่ามันออกแบบนี้มันเล่นได้ไหมถามว่าฟาร์มเร็วไหมผมถือว่าเร็วนะขนาดนี้ผมถือว่าเร็วนะ ถ้าตัวอื่นที่เป็นตัวฟาร์มอ่ะบางทียังฟาร์มได้ไม่เร็วเท่านี้เพราะว่ามันมี skill ulti ที่แรงในช่วงแรกไง โดยไม่ต้องมีออกของ damage เลย มันก็แรงอ่ะนึกออกไหม มันก็เลยทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนิดนึงนะ
Your continued opposition is unwise.
ฮะ นี่ นี่ฮะเพราะว่า skill แล้วก็ skill สองมันก็เผาไหม้เรื่อยๆด้วยแล้วก็ combo กับปืนไฟของเราเออ ปึ้งเนี่ยฮะทำให้ฟาร์มเร็วมาก ตัวเนี้ย
I shall select a new target.
โอ้โห first แล้วว่าจะไป gank สักหน่อยเพื่อนน้ำ first เร็วจังล่ะ มันเอาคลิปไปยังน่าจะหมดแล้วแหละ ไม่ว่าจะไปแก๊งแล้วมึงไปไหนหมดวะเนี่ย
Perhaps a little molecular rearrangement.
เปียงเคลียร์ คลิปดิ
I expect this action will be decisive.
เปียงโอ้โหโอ้โหเคลียร์คลิปเร็วมากครับ หรือว่าเคลียร์คลิปเร็วมาก อุ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
This is what the Solar Gem
เอามาเอามาเอามาดิแพนมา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 อุ้ย มันจะตายไหมเนี่ยอย่าบอก นะ
I am quite proficient on the battlefield.
เรียบร้อยไม่ตายให้กูด้วย ถ้าได้ตีอีกทีสองทีนะตายแน่แต่มันไม่ได้ตีไง เราเราจะตามไปตีเลยดีไหม ตามไปไหมเฮ้ยไอ้นี่น่าโดนอ่ะ ไอ้นี่น่าโดนว่ะ คือเราไม่มีรองเท้าไง เราเลยวิ่งช้ามากครับ เราสามารถยิงมัน จากตรงนี้ได้ไหมไอ้นั่นอ่ะ
You have never seen a synthesoid before. I expect this action will be decisive.
โดนไหมเนี่ย โอ้โหโดนไปสามร้อย เพราะเราไม่ได้ออกของ damage ไงมันก็โดนโดนแค่นี้ เอียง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 เฮ้ยตายให้กูหน่อย
Enemy hero has been defeated.
เอ อ ได้อยู่ฮะ
Probabilities suggest you will not defeat me.
วายอ้าว
You've been defeated.
เฮ้ยมันไหม้ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ เราว่ามันน่าน่าจะไหม้แรงกว่านี้นะ
Double K O.
ไอ้เหี้ย คือแทนที่เราจะได้ฆ่าทั้งสองตัวเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าผมว่ามันยัง ไหม้ไม่แรงอ่ะ
Enemy hero missing.
เพราะว่า damage เราน้อยด้วยแหละ เรายังไม่ได้ปืนไฟที่เป็นอันมาเลยอ่ะเราต้องฟาร์มก่อนครับฟาร์มก่อนแต่เมื่อกี้ถือว่าได้อยู่นะสู้กับสไปเดอร์แมนได้ นะฮะ สู้ได้เลยแหละผมว่า เออได้มาแล้วปืนไฟที่ยิงเร็วนี่ แล้วเราก็ต้องได้ดูดเลือดมาด้วยนะฮะ เราถึงจะสู้แบบกับไอ้ตัวพวกนั้นได้
Your continued opposition is unwise.
เฮ้ยถอยถอย
This is what the solar gem does.
ไอสัตว์เอ้ยยังจะแย่งอีกเนาะ แต่ว่าเราโดนมันฆ่าแบบโคตรขายหน้า โดนเขาฆ่า หวยไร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 ฮะหวยไร
Enemy hero has been defeated.
มึงไม่กลัวเลยเหรอเพื่อน
I shall select a new target.
เอ้ย เป็นไง
Enemy hero has been defeated.
เซตตีเร็วผมบอกเลย ได้อยู่นะเราเนี่ย ถ้าบางทีนะเมื่อกี้ถ้าเราตีช้าเราอาจจะสู้มันไม่ได้ก็ได้นะเพราะว่าเราสามารถทำ
Victory streak.
damage ได้น้อยทีไง ถ้าเราตีเร็วก็เหมือนเราเราเผาได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะ เอาป้อมเลยแล้วกันไอ้เหี้ยตีตีอย่างเบาครับเวลแปดตีอย่างเบาเลย
Perhaps a little molecular rearrangement.
เงินเราอยู่อันดับไหนเนี่ยอุ้ยอันดับสองเองเหรอ เฮ้ยแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฟาร์มได้อันดับสองที่ อือหือโดนไปเด้ มาได้รองเท้ามาอีกหนึ่งคู่ ทำให้ตีเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วใครมันทิ้ง เลนมาเนี่ย
I am quite proficient on the battlefield.
กูไม่ยืนนะเว้ยกูไม่ใช่ตัวยืนเลน โอ้
An enemy hero has been defeated.
เยี่ยมเลยฮะ
This is what the Solar Gem does.
อุ๊ย โอ้โหโอ้โห เรายิงไม่โดนเราถอยเลยดีกว่าถ้าเรายิงไม่โดน เพราะว่าเราจะเสียเปรียบมาก เพราะเหมือนแบบเราเสีย damage ที่
Victory streak.
เยอะมากไป
You have never seen a simple sword before.
อ่ะครั้งหนึ่ง เลยนะ แต่ถ้ายิงโดนนะผมไล่เลย มามาดูว่าครั้งนี้เราจะ ยิงโดนหรือเปล่า
I expect this action will be decisive.
โดนก็เฮี้ยแล้ว ไม่ได้ฮะต้องหน่อยต้องหนีต้องหนี เออ อ้าวทำไมมึงไม่พุ่งไปทางนู้นเรา
Probability suggests you will not defeat me.
ไอ้บ้าเอ้ย
This is what the Solar Gem does.
ไม่โดนอ่ะโดนยากฮะโดนยาก สำหรับผมนะสำหรับผมผมคิดว่า skill วิชั่นแม่งโดนเขายากเนี่ยผมถึงแบบต้องเข้าไประยะประชิดไงแล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อย ulti อะไรเงี้ย
I expect
ผมจะ ถนัดแบบนี้มากกว่า
An enemy hero has been defeated.
อุ้ยตายเกือบ
An enemy turret has been destroyed.
โหเกือบตาย
Your continued opposition is unwise.
เข้าฟาร์มเข้าฟาร์มแต่เราได้อยู่นะเมื่อกี้โอ้โหเรา ulti ไปไง ulti ต่อหน้าเอ้ยจะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วกูไปไงเนี่ยกูไปไงเนี่ยกูไปไงเนี่ยอ้าว
You've been defeated.
คือมันสู้ไม่ได้ไม่รู้กูจะไปยังไงเมื่อ กี้
I need help.
อืม ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง ไอรอนแมนใช่ไหมไอรอนแมนก็สู้ไม่ยากบอกเลยเดี๋ยวรอให้มีของก่อนอ้าวตายไปแล้ว
Shut down.
ลืมถอดกางเกงในอ่ะแล้วมึงจะถอดทำไมวะ <laughs> อ่ะแล้วมึงจะถอดทำไมกางเกงในกูบ้าเปล่า โอ้ยังอยู่อันดับสองอยู่เงินมาลองเร่งฟาร์มฮะให้เราแซงมัน กูไปฆ่ามึงอีก ไอตัวนั้นอะบังอาจโอ้ดูเราเราซอยเริ่มเร็วแล้วนะยึกยึกเลยแหละซอยยึกยึกเลย เนี่ยเรามีเกาะแล้วเราจะไปฆ่ามัน
What the Solar Gem does.
นี่
An enemy turret has been destroyed.
เฮ้ย กล้าปะกล้าบวกไหม กล้าบวกกับเราไหม นายกล้าเปล่า
An allied turret has been destroyed.
นายกล้าเปล่า ลองดู นี่นายกล้าเปล่า นายกล้าเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเราไม่กล้าแล้วอ่ะ เอ้า
You've been defeated. Rampage.
ไม่น่าลองเลยว่ะ ของมันนำเราแล้ววะ อ๋อเขาได้ดูดเลือดแล้ว อ๋อแล้วมันดูดเลือดแรงกว่าเราด้วยเราดูดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้นี่มันดูดยี่สิบห้าฮะ เราเราพลาดเองเราโง่พลาดเองฮะ ไม่เป็นไร เราแค่อยากจะลองวัดดูเฉยเมื่อกี้ฮะ เราก็ต้องอ้างไงถ้าเราตายงูเราก็ต้องอ้างว่า เรา
An enemy hero has been defeated.
เราอยากไปลองวัดมันดูเฉยว่าจะสู้ได้หรือเปล่าแค่นั้น แหละ
An allied turret has been destroyed.
ไม่ได้ตั้งใจจะไปตาย
An enemy turret has been destroyed.
I expect this action will be decisive.
เอาอีกแล้วมึง
Double K O.
อุ้ย อือหือมึงจะ อะไรกับกูนักหนาเนี่ย
An allied turret has been destroyed.
ฮะ
An allied hero has been defeated.
Perhaps a little molecular rearrangement. This is what the Solar Gem does.
Shut down.
อืม
An allied turret has been destroyed.
แล้วมึงไปตายทำไมวะเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
I expect this action will be decisive.
An allied turret is under attack.
เฮ้ยฟาร์มก็ไม่ได้อีกแล้วโดนเขาโดนเขากด จริงๆผมไม่อยากกลับบ้าน
I am quite proficient on the battlefield.
นะ เพราะมันเสียเวลาเพราะว่าเราสามารถฟาร์มเพิ่มเลือดได้ไง อืม
This is what the Solar Gem does.
อุ๊ย โอ้โห เออ ไอสัตว์ตายไหมกูเนี่ย
Enemy hero has been defeated.
ตายด้วยโอ้
My
You've been defeated.
มันออกอะไรวะ
Tragedy.
ทำไมมันเผาวะ มันใช้ไอเทมอะไรวะทำไมมันเผาผมได้อะ ไม่รู้ว่ะ skill มันเหรอไม่น่าเผาได้นะไอตัวนั้นอ่ะผมเคยเล่นมาหลายทีแล้วมันไม่น่าเผาได้นะ มันออก rune อะไรหรือเปล่าวะ มันจัด rune มามั้ง เพราะปกติมันจะเผาไม่ได้นะตัวนั้นอ่ะ
I expect this action will be decisive.
An enemy hero has been defeated. An allied turret is under attack.
ฟาร์ม ก่อนฮะ
This
Double K O.
โอ้ขนาดคีพันหนึ่งแล้วเนี่ยขนาดไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหมายความว่าขนาดมีแค่ item อะเพิ่มความเร็ว
You'll never see super
นะเนี่ย
An allied hero has
อย่าง
short again.
been defeated.
คีพันหนึ่งอะดูดิถ้าเราออกตีแรงๆมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแสบดากเลยครับ ได้สองอันแล้วว่ะก็จะได้ดูดเลือดอีกอันนึงแล้วเราน่าจะสู้ได้แล้วคราวนี้เพราะว่าดูดเลือดตัวนี้ทำให้เรามีออร่านะฮะ เวลามันติดคลิ ทำให้เรามีออ ร่าไปดีกว่าไปดีกว่า
Probability suggests you will not defeat me.
ไปดีกว่าวันนี้ต้องไปดีกว่า อือหือ ไปหมดแล้วเหรอ
I expect this action will be decisive.
ขอสักทีได้ไหม
An allied hero has been defeated.
เอ้ย เละ เละเป็นขี้เอาแล้วกูหลุดมา ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
Enemy hero has been defeated.
This is what the Solar Gem does.
เอ้ามามึงก็ได้มามึงก็ได้มาแล้วมึงบินมาทำไม ฮะ
Opposition is unwise.
มึงบินมาให้กูตีทำไมกู งงมากไอ้เหี้ย
Enemy Triple K O! Victory streak.
โคตรโง่ <laughs> แล้วมันมันบินมาให้เราตีเฉยเลย อืมไม่ทัน แล้วเราได้ออร่าหรือยังเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอ ลองไหมลองลองกับตัวนี้ไหมเอาเปล่าเอาเปล่า เอ้ยได้แล้วมา
I should select a new target.
มาเหอะคราว นี้เดี๋ยวเรามาเอาคีย์ตัวนี้ก่อน
Attack Leviathan!
เห็นไหมบอกเลยว่าโอ้โหโหดมากมันดูดดูดเลือดแรงมากครับ เอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกับ
I expect this action will be decisive.
กับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือเราแล้วมันทำให้เราติดคีด้วยติดคีแล้วจะมีออร่าเลือดอ่ะดูดิ
Perhaps a little molecular rearrangement.
เหมือนเมื่อกี้ ที่มันดังฟึ้งฟึ้งฟึ้งอ่ะ
An ally hero has been defeated.
เอ้า อะไรของมึงเนี่ย มึง
Rampage!
ง่วงหรือเปล่าเฮ้ย เหี้ยอะไรของมึงวะ อ่ะ
Double K O.
เอาดิ
I am quite proficient on the battlefield.
เอาดิอ่ะมาโอ้โห
Amazing!
Amazing แล้วฮะ เห็นไหมตอนแรกอาจจะดูง่อยๆนะฮะ บอกเลยว่าตอนแรกอาจจะดูง่อยๆแต่ หลังๆมานี่โอ้โหคือแบบ ดุร้ายมาก โอ้ยิง item ครบกว่านี้นะบอกเลยไอ้พวกนี้ยิงง่ายมาก
Attention! An ally turret is under attack.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมยืน ยืนใส่ ulti มันเลยเนี่ยโอ้โหเป็นไง โอ้โหยืนบวกใส่ ulti เลยฮะ
You have never seen a synthesoid before.
เพราะเราตีเร็วไงเราสามารถมีโอกาสทำให้เอฟเฟกต์ของ skill หลายๆอย่าง
An ally turret has been destroyed.
มันมันมันมาเร็วได้เอาเอาเอาไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
An ally hero has been defeated.
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฆ่ามันไม่ตายนะเพื่อน โอ้โหกูโกรธเลยนะเนี่ยฆ่าไม่ตาย
Double K O. An enemy hero has been defeated.
เราต้องหา item เพิ่มฮะ
Probability suggests you will not defeat me.
โอ้โห ขอฆ่าได้ไหมโอ้มันหนีอ่ะ
Retreat.
แม่งเกลียนอ่ะเกลียนอ่ะมึง มึงจะหนีได้สัก
An ally turret has been destroyed.
สักสักกี่น้ำ น่าจะหลายน้ำแล้วล่ะเนี่ย ขอดันบนก่อนแล้วกันครับ
Your continued opposition is unwise.
แม่ง เอ้ย ถ้าเราอันติโดนเราน่าจะได้ฆ่ามันนะแต่เมื่อกี้เราไม่โดนไง อ่าได้มาอีกแล้วโอ้โห ความเร็วเพิ่มอีกแล้วฮะตอนนี้ ตอนนี้บอกเลยว่าเร็วมากจึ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 กดูดิ มันยิงเร็วก็มันยิงไม่แรงก็จริงแต่ว่ามันยิงเร็วอะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของ skill ของ item อย่างอื่นอะมาเพิ่มด้วยอะมาช่วยเราอะ
I shall select a new target.
ทำให้มันติดบ่อยๆอะแล้วมันก็จะแบบ เออคือ item ที่เราออกมาเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบยิงช่วยเราไง อีก item หนึ่งก็จะเป็นอ่าถ้าติด cri ถ้าเรายิงเร็วก็หมายความว่าเราจะติด cri บ่อยถ้าเราติด cri บ่อยเราก็จะได้เกาะเลือดบ่อยเราก็จะถึกขึ้นเออ เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันยิงช่วยน่ะเห็นไหม
Retreat.
นั่นแหละ
Perhaps a little molecular rearrangement.
มันดีตรงนี้บอกเลยว่ามันดีตรงนี้อ่ะเห็นไหมเคลียร์ ป้อมแป๊บเดียวฮะ
An enemy turret has been destroyed.
อ่ะให้มันเดินไปเราต้องสนใจป้อมก่อนฮะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันยิงช่วยแล้วเนี่ย
Victory streak!
อ๋อเพราะว่ามีเพื่อนเราจัดการให้ เอาปะล่ะไอรอนแมน อ่ะขอให้บวกขอให้บวกแค่นั้นแหละอย่าหนีเป็นไง
I am quite proficient on the battlefield.
มา ทำไม มากูลองกับมึงบ้างเนี่ย มา
An enemy turret has been destroyed.
ไอ้นี่ไอ้นี่โดนไม่รอดหรอกบอกเลย ไม่รอดหรอก
Double K O.
โอ้โห เทพไปแล้ว เทพไปแล้ว แล้วกูล่ะ กูกาก <laughs> เพราะว่าเทพไปแล้ว ไง เทพไม่อยู่
An enemy turret has been destroyed.
แล้ว วิเราครบแล้วนี่หว่า ฟูลแล้วนี่หว่า ถึงว่าแหละ มันโหดแปลกๆ สามารถเอาเซอร์เทอร์คนเดียวได้เลยนะเซตนี้
Nice assist.
โอ้โห โหดจัดอะ
Rampage. An enemy turret has been destroyed.
มามามาจะทำให้ดูว่ามันโหดแค่ไหน ไหนไหน ไหน
An enemy turret has been destroyed.
ไหนตัวที่เจ๋งๆอะสไปเดอร์แมนใช่ไหม
Shut down.
มาคุณ โอ้ โห
An enemy hero has been defeated.
เอ้า จบก่อนแล้ว เจ๋งมากครับเซตนี้ มันสามารถเอาเซอร์เทอร์คนเดียวได้อะคิดดูดิมันเจ๋งขนาดไหน ปกติมันก็เอาได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ป่ะ <laughs> แต่ว่าผมลองแล้วมันเอาได้จริงนะอ่ะใครอยากเล่นก็ลองเอาไปเล่นดู เราไม่ได้ อันนี้เลยว่ะเออ Human Torch มันทำผลงานไม่ได้ดีฮะ เพราะเราตายเยอะด้วย มาดูกันมาดูกัน โอ้โห ห้าสิบเอ็ด ตายสี่ เราตายแค่ช่วงแรกที่เราแบบจะไปลองของเฉยๆหรอกเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย ดูดิ ฉายา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย สี่ ฉายาฮะ สุดยอด ไปแล้ว